และเคล็ดลับของเราที่ไม่เหมือนใครเลยก็คือเราจะใส่ ที่ช่วยทำให้หมูของเราสีสวยน่ารับประทาน
จะนำสะโพกที่เราหั่นไว้และก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเทใส่อ่างผสมได้เลยครับ เสร็จแล้วให้เราใส่สามเกลอที่เราโขลกไว้ครับ น้ำตาลทรายไม่ขัดสีครับ เกลือป่น ผงชูรส ผงพริก ซอสฝาเขียวครับ บีบนวดตัวเนื้อหมูด้วยนะครับ ลูกผักชีที่เราบดไว้ครับ หมักไว้ที่อุณหภูมิห้องนะครับ เป็นระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนครับ แล้วก็จะนำไปหมักไว้ต่อในตู้เย็นอีกประมาณ สาม ชั่วโมงครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ และให้เรานำน้ำมันมาเทราดตัวหมูอีกทีหนึ่งครับสำหรับตัวน้ำมันนะครับ มันจะช่วยบล็อกไม่ให้เครื่องปรุงออกมาครับ เวลาที่เรานำหมูไปตากเนี่ยจะทำให้หมูไม่ติดตะแกรงด้วยนะครับ ก็จะนำหมูที่เราผึ่งไว้บนตะแกรงตัวนี้นะครับ ไปตากแดดให้เรียบร้อยครับ เราก็จะได้หมูแผ่นที่ออกมาลักษณะใสๆประมาณนี้นะครับ ใส่ถุงแล้วนำไปแช่ตู้เย็นครับ เป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ จะทำให้หมูของเราเนี่ยมีรสชาติมากยิ่งขึ้น เวลาที่เรานำไปทอดเนี่ยน้ำมันก็จะไม่ดำด้วยนะครับ เราค่อยๆทยอยทอดครับ อย่าใส่ทีเดียวเยอะนะครับ เอาสีประมาณนี้พอนะครับ